ไทยลงสนามนัดที่ 2 พบกับทีมชาติเมียนมาในการแข่งขันฟุตบอลซูซูกิคัพนะคะช่อง 7 HD และปักกะบูทีวีถ่ายทอดสด รับชมข่าวช่วงต่อไป 11:50 น.สวัสดีค่ะ
นี่คุณใจไม่ยอมหยุด จนกว่าจะทำได้อย่างที่คุณพูดใช่ไหม จีไม่อยากให้คุณเทียนติดกับผู้หญิงคนนี้อีกคน
ทำไมฉันถึงไม่รู้สึกว่านั่นคือตัวฉัน ฉันแต่ไม่ใช่ฉัน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมยอดภาพยนตร์นานาชาติ เสนอภาพยนตร์เรื่องโดราเอมอน เดอะมูฟวี่ตอนคาชิโคชิ การผจญภัยขั้วโลกใต้ของโนบิตะ ต่อด้วยรายการ Viewfinder Thailand ลุยทั่วทิศมิตรทั่วไทยค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย